ตรวจสอบเวลาระบบ biosoft กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน กดล็อกอิน ตรวจสอบเวลาทำงานระบบ biosoft เลือกไปที่ Module ข้อมูลเวลา ไปที่ Menu ตรวจสอบเวลาทำงาน จากนั้นจะมีสรุปเวลาสแกนนิ้วเข้าออก ระบบจะแสดงกะ การทำงาน เวลาเข้าออก ชั่วโมงทำงานตามกะ ชั่วโมงทำงานจริงระบบจะคำนวณตามเวลาสแกนนิ้วเข้าออก ช่องมาสาย ช่องขาดงาน ช่องออกก่อน ประเภทการลาและจำนวนนาทีลา ผู้ใช้สามารถเลือกดูตามวันเดือนปีได้ เลือกจำนวนรายการที่ต้องการให้แสดงได้ และสามารถ Copy ดาวน์โหลดเป็น Excel PDF หรือ Print ได้จากหน้ารายงาน ตรวจสอบเวลาทำ OT ระบบ biosoft ไปที่ Menu ตรวจสอบเวลาทำ OT จากนั้นจะมีเวลาที่ผู้ใช้บันทึกขอทำงานล่วงเวลาบนระบบ และจะต้องผ่านการอนุมัติแล้ว จึงจะมีเวลา OT ที่หน้าแสดงสรุปค่าล่วงเวลาตามพนักงาน ผู้ใช้สามารถเลือกดูตามวันเดือนปีได้ และสามารถ Copy ดาวน์โหลดเป็น Excel PDF หรือ Print ได้จากหน้ารายงาน ตรวจสอบเวลาสแกนระบบ biosoft ไปที่ Menu ตรวจสอบเวลาสแกน ผู้ใช้สามารถเลือกดูตามวันเดือนปีได้ เลือกจำนวนรายการที่ต้องการให้แสดงได้ จากนั้นจะมีเวลาสแกนนิ้วเข้าออกทั้งหมดทุกครั้งที่มีการสแกนนิ้ว และสามารถ Copy ดาวน์โหลดเป็น Excel PDF หรือ Print ได้จากหน้ารายงาน ปฏิทินแสดงการลาระบบ biosoft ไปที่ Menu ปฏิทินแสดงการลา จากนั้นจะมีปฏิทินการลา ผู้ใช้สามารถเลือกดูตามวันเดือนปีได้ ข้อมูลที่แสดงจะต้องมีการทำบันทึกขอลาบนระบบและผ่านการอนุมัติลาเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อมูลการลาของผู้ใช้แสดงบนช่องปฏิทินตามวันที่บันทึกลา